ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอันสุดติ่งมาอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะฟาอันจะบอกว่าฟาอันจะมารีวิวในสิ่งที่ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องมารีวิวมาก่อนนะนั่นก็คือหม้อทอดไฟฟ้าไร้น้ำมันนั่นเอง อันนี้คือฟาอันได้มาจาก Shopee นะครับตอนโปร 11.11 จะมารีวิวแล้วก็พร้อมทอดให้ทุกคนดูเลยเนาะนี่คือซื้อไส้กรอกมาจากเซเว่นเพื่อมาลองทอดนะเดี๋ยวจะลองทอดดูว่ามันจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาลองเปิดกล่องมันดูก่อนว่ามันเป็นยังไงข้างในแล้วก็มันมีอะไรมาบ้างเนาะ นี่ ก็จะมีใบรับประกันให้นะครับ นี่ใบประกัน ของ Smart Home เนาะก็อันนี้เป็นคู่มือ โอ้โห ใหญ่อยู่นะ มันใหญ่ไปไหมอ่ะ ก็จะใหญ่ขนาดนี้ ต้องลุก ทุกคน โอ้ใหญ่มากอ่ะ ใหญ่มากจริง อ่ะ มีแค่นี้นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกล่องเปล่า โอ้ทุกคนคือใหญ่มากอ่ะ ผมไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ย เนี่ยดูดิ ดูดิ ใหญ่กว่าหน้าฟ้านี่อีกอะ แกะตรงนี้นะ ก็แกะ จะลองเปิดดูนะ นี่ ทุกคนด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น ที่ทอดของเขานะครับ ไม่ใช่ที่ทอดสิ เขาเรียกว่าอะไร ฝารองเนาะ ฝารอง นี่เลยนะครับทุกคน นี่ นะ ของฟาอันนะครับจะเป็นรุ่น MV 1302 นะครับ ขนาด 3.8 ลิตร ก็คืออย่างที่บอกว่าฟาอันได้มาจากโปร 11.11 นะครับ ราคาเต็มของมันเนี่ย จะอยู่ที่ 2,490 บาทนะครับ แล้วก็โดนโปร flash sale ของ 11.11 ไปเนี่ยเหลือ 899 นะครับ แล้วก็ยังไม่พอทางร้านเนี่ยเขามีส่วนลดให้อีก 300 นะครับ กลายเป็นว่าฟานได้มาในราคาแค่ 599 บาท ก็เลย ลองจัดมาดูนะครับ จริงๆมันก็อาจจะเลิกคิดไปตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าก็รู้สึกส่วนตัวคืออยากลองนะครับ เพราะรู้สึกว่าอยู่หออะไรเงี้ยมันก็ น่าจะสะดวกดีนะครับ กับการแบบต้องอุ่น ต้องทำอะไรง่ายๆ กินปิ้งขนมปังอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้นะครับจะใช้ได้สำหรับทอดอบคั่วแล้วก็ย่าง เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าซื้อไส้กรอกมาแล้ว ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเอาไปล้างก่อนเนาะ พวกตะกรงตะแกรงอะไรอย่างงี้ต้องเอาไปล้างก่อน มาแล้วจ้า นี่ล้างเสร็จแล้ว แกะก่อน ใส่เข้าไป แบบนี้ จัดระเบียบให้มันนิดนึง อย่าให้มันเป็นก้อนเนาะ อันนี้คือล้างมือแล้วเด้อ จากนั้นเราก็ใส่เข้าไปเลยจ้ะ นี่ ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะเข้าล็อกเนาะ จากนั้นเราก็เสียบปลั๊ก อันเนี้ยจะเป็นการปรับอุณหภูมินะว่าเราจะเอาร้อนแค่ไหน ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นการตั้งเวลา มันจะมีให้ปรับแค่2อันนี้เนาะ มีให้ปรับแค่2อันนี้ ข้างบนนี้มันจะมีบอกเลยทุกคนว่า อ่ะ อย่างเช่น เฟรนช์ฟราย อ๋อ มันจะมีสูตรบอกหมดเลยทุกคนเนี่ย เฟรนช์ฟราย 200 องศา 15-20 เนี่ย มันบอกหมดเลย ก็จะเอาตามที่ตัวเองคิดก็แล้วกันเนาะ 130 5 นาที ปรับเลย อ๋อ นี่ทุกคนมันก็จะมีเสียงขึ้นมา เนี่ยไฟก็จะขึ้น คนได้ยินเสียงปะ นะ รอวนไปจ้า ทุกคนพอมันร้อนอ่ะ ไอไฟสีเขียวเมื่อกี้มันก็จะหายไป เหลือแต่ไฟสีส้ม อันนี้คือแสดงว่าร้อนนะครับ หม้อดับไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอมันครบกำหนดของมันอ่ะ มันจะหยุดทันทีอัตโนมัติเนาะ แล้วมันก็จะมีเสียงติ้ง เมื่อกี้คือตกใจมาก เอาดีๆตื่นเต้นนะทุกคน 1 2 3 ปึ๊บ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  นี่ทุกคนไส้กรอกที่ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ ช่ำๆ เทซอสพริกลงไป นี่คือชอบกินซอสพริกมาก ดูดีทุกคน น่ากิน อ่ะ เดี๋ยวลองชิม เห็นปะ ฟิน คือเนื้อไส้กรอกมันมีความแบบ กรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มใน แปลว่าหม้ออันนี้เนี่ยสามารถใช้ได้นะ สรุปนะครับทุกคนก็คือว่าหม้อนี้เนี่ยปังจริงอะไรจริงนะครับ สามารถใช้ได้จริง ฟ้าอาจจะไม่ได้ลองให้ทำดูหลายๆเมนูนะครับ แต่ว่าเท่าที่ ทำไส้กรอกให้ดูก็ โอเคนะครับ ที่ชอบคือ1ขนาดที่ฟ้าได้มาคือใหญ่ เนี่ย เพียงพอต่อการทำอาหารของเราอะแล้วก็ใช้สะดวกนะครับ เหมาะกับนักศึกษาเหมือนอย่างเราอย่างฟาอันเองเวลาที่แบบ อยากปิ้งขนมปังตอนเช้าอะไรเงี้ยคือโอเค เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเมนูอะไรที่อยากจะทำอีก แล้วก็อยากจะทดสอบตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวฟานจะอัปเดตให้อีกทีใน IG Story นะครับ ไปตามฟานใน IG ได้ก็คือ IG นี้เลยเนาะ ฟาอันสุดติ่งนะครับผม สำหรับใครที่สนใจอยากไปซื้อตามนะครับ เดี๋ยวฟาอันจะใส่ลิงก์ของเขาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ที่ฟานไปซื้อเนาะ แต่ฟานก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าราคาเนี่ยมันจะเท่าเดิมมันจะเพิ่มไป หรือว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงหรือเปล่านะยังไงทุกคนก็ลองไปดูนะครับสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ข้างใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวฟาอันมาตอบหรือว่าใครมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับหม้อทอดไร้น้ำมันอย่างนี้เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ฟาอันสุดติ่ง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย